สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ในคลิปก่อนๆเนี่ยเราได้พูดถึงวิธีการนับจำนวนนะคะ โดยใช้ฟังก์ชัน count นะคะ ไม่ว่าจะเป็น count หรือว่า countif หรือว่าเป็น countif แบบเติม s นะคะ มาวันนี้นะคะเราจะมานับข้อมูลอีกแบบหนึ่ง ซึ่งง่ายกว่าการใช้ฟังก์ชัน count เยอะเลยนะคะ ก็คือการใช้ Pivot Table นะคะ สมมุติว่าตอนนี้นะคะ เรามีข้อมูลนะคะ ข้อมูลมีอยู่ทั้งหมด สี่ร้อย record นะคะ สี่ร้อย record นะคะ ในแต่ละ record จะเก็บอะไรบ้าง ก็เก็บคณะวิชา เพศจำนวนครั้งที่ขาดเรียนแล้วก็เกรดนะคะ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเราอยากจะสรุปออกมาว่า ในข้อมูล สี่ร้อย record เนี่ยมีเพศชายกับเพศหญิงจำนวนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แต่ละคณะวิชาเนี่ยมีอยู่จำนวนเท่าไหร่นะคะ เราจะลองมาดูว่าเราจะสามารถนับจำนวนแบบเร็วๆได้อย่างไรนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะเลือกช่วงของข้อมูลที่เราต้องการจะทำ Pivot Table นะคะ ก็คือเลือกตั้งแต่ เอ หนึ่ง นะคะ ไปจนถึงตัวสุดท้ายเลยค่ะ ก็คือ อี สี่ร้อยหนึ่ง นะคะ จะเห็นว่าการเลือกแบบนี้เราก็สามารถเลือกข้อมูลทั้งหมดได้ใช่ไหมคะ แต่การเลือกแบบนี้เนี่ย ถ้าสมมติข้อมูลมีสักสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย เราก็ยังพอลากลงไปไหวนะคะ แต่ถ้ามีเป็นพันเนี่ยการลากแบบนี้คงไม่สนุกแน่นะคะ เราก็จะมีวิธีการเลือกข้อมูลทั้งหมดแบบเร็วๆอีกแบบหนึ่ง ก็คือเราจะเลือกที่แถวแรกก่อนค่ะ ก็คือ เอ หนึ่ง ถึง อี หนึ่ง จากนั้นกด Control Shift แล้วก็ลูกศรลงค่ะ มันก็จะเลือกข้อมูลทั้งหมดให้เรานะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการทำ Pivot Table เราก็จะไปที่ Insert นะคะ เลือก Pivot Table คลิก Pivot Table นะคะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะถามว่าเราต้องการจะทำไอตัว Pivot Table เนี่ยที่ sheet ใหม่หรือว่า sheet เดิมที่มีอยู่นะคะ เราขอเลือกเป็น sheet ใหม่เพื่อที่จะให้มันไม่ตีกัน ก็กดตกลงนะคะ เขาก็จะสร้าง sheet ใหม่ขึ้นมาให้เรานะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะสรุปว่ามีเพศชายอยู่เท่าไหร่ มีเพศหญิงอยู่เท่าไหร่ วิธีการทำนะคะ เราก็เลือกนะคะ เราก็เลือกเพศนะคะ เลือกเพศแล้วก็ลากลงมาที่ row label จากนั้นเลือกเพศอีกครั้งค่ะ แต่คราวนี้ลากลงมาที่ตรง summation นะคะเขาก็จะสรุปให้เราเห็นแล้วไหมคะ มีชายอยู่ สองร้อยสี่ คน มีผู้หญิงอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คนนะคะ รวมเป็น สี่ร้อย คน เราก็สามารถที่จะ Copy ข้อมูลตรงนี้นะคะ Copy ข้อมูลตรงนี้มาใส่ในตารางของเราเมื่อกี้นี้ นะคะ มาใส่ตรงนี้นะคะ สมมุติว่าตอนนี้ เราวางข้อมูลลงไป ขออนุญาตวางข้างล่างนะคะ วิธีการวางข้อมูลนะคะ เราจะวางแบบ พิเศษ คือเอามาเฉพาะค่าเท่านั้นไม่ต้องการให้มันลิงก์กันนะคะ เราก็จะคลิกขวาเลือก หนึ่ง สอง สาม นะคะ ความหมายก็คือให้เพจออกมาหรือให้วางเฉพาะค่าเฉยๆนะคะ จากนั้นเราก็ดึงข้อมูลตรงนี้นะคะ ไปใส่ในตารางของเรานะคะ ก็คลิกลากลงมาใส่ นะคะเอา สี่ร้อย ลงไปใส่ อ่า เรียบร้อย จากนั้นก็ตกแต่ง cell ให้เรียบร้อย อ่า เราสรุปได้แหละ ทีนี้ถ้าเราจะสรุปตามคณะวิชาทำยังไงคะ อ่า กลับไปที่ ตรง sheet Pivot Table ของเรานะคะ คราวนี้ เราจะใช้ คณะวิชาก็ทำเหมือนเดิมค่ะ คลิกที่คณะวิชาลากลงมาที่ Row Label นะคะ คลิกคณะวิชาลากมาที่ Summation เขาก็จะสรุปให้เราเลยค่ะว่าคณะกายภาพนะคะ มีกี่คน เทคนิคมีกี่คน บริหารมีกี่คนนะคะ เราก็สามารถ Copy ข้อมูลตรงนี้ไปสร้างตารางของเราได้นะคะ วางแบบค่าเหมือนเดิมนะคะ คลิกเลือกขึ้นไปวางข้างบน นะคะ เอา สี่ร้อย ขึ้นไปวาง อันนี้เทคนิคการวางแล้วแต่เลยนะคะ ใครจะทำแบบนี้ก็คือ เอาวางข้างล่างก่อนแล้วค่อยย้ายขึ้นไป หรือว่าจะ วางลงไปเลยก็ได้นะคะ ก็อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ จะตกแต่งให้เรียบร้อยเหมือนเดิม เราก็จะได้เห็นไหมคะ สรุปง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องรู้คำสั่งอะไรมากนะคะ แค่นี้เราก็สามารถสรุปได้แล้วว่ามีผู้ชายกี่คนนะคะ มีผู้หญิงกี่คน แต่ละคณะมีอยู่กี่คนนะคะ คราวนี้กระเถิบขึ้นไปอีกนิดนึง ยากขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ อันนี้เขาแค่ เงื่อนไขเดียวนะ เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นคณะนะคะ คราวนี้ถ้าเราอยากจะสร้างตารางแบบสองทางนะคะ คือให้แยกออกมาเลยค่ะว่า แต่ละคณะเนี่ยมีผู้ชายกี่คน ผู้หญิงกี่คน แล้วก็ให้แยกด้วยค่ะว่าแต่ละเกรดเนี่ยผู้ชายกี่คน ผู้หญิงกี่คน อ่ะ เริ่มรุ่มวุ่นวายขึ้นมาอีกแล้ว ตอนนี้เราต้องการให้แถวเป็นคณะนะคะ ส่วนคอลัมน์เป็นเพศ อ่ะ กลับมาที่ตัว sheet Pivot Table ของเราเหมือนเดิม นะคะ ตอนนี้แถวของเรายังคงอยากให้เป็นแบบนี้ คือคณะโอเคใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ตรงส่วนคอลัมน์เราต้องการให้เป็นเพศ เพราะฉะนั้นเราก็จะคลิกเลือกเพศลงมาที่คอลัมน์ เห็นไหมคะ ง่ายมาก เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาแยกให้เราเลยค่ะ เห็นไหม คณะกายภาพผู้ชาย ผู้หญิงนะคะ รวมเป็นเท่าไหร่นะคะ คณะเทคนิคการแพทย์ผู้ชาย ผู้หญิงรวมเป็นเท่าไหร่ เราก็สามารถ Copy ข้อมูลตรงนี้ ไปสร้างเป็นตารางสองทางเมื่อกี้นี้ วางแบบค่านะคะ จากนั้นก็ Copy ข้อมูลนะคะ Copy ข้อมูล ขึ้นไปใส่ในตารางข้างบน นะคะ เอารวมไปด้วย ตกแต่ง ตารางให้เรียบร้อยตามต้องการนะคะ เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมคะ ที่เหลือตรงนี้เราไม่ได้ใช้เราก็ลบทิ้งไปเนาะ ไม่ยากนะคะ ได้แล้ว คณะกายภาพเมื่อกี้นี้บอกว่ามีอยู่ แปดสิบห้า คน ใน แปดสิบห้า คนนั้นแยกเป็นผู้ชายเท่านี้ ผู้หญิงเท่านี้ แล้วถ้าจะเป็นเกรดล่ะ ถ้าเราจะแยกเกรดนะคะ ว่าแต่ละเกรดเนี่ยผู้ชายกี่คน ผู้หญิงกี่คน ก็ทำได้ในทำนองเดียวกันนะคะ คราวนี้เราต้องการให้ตัวแถวเป็นเกรดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเอาคณะวิชาออกนะ แล้วก็เอาเกรดลงมาแทน นะคะ จากนั้นเราก็เลือกเกรดลงมาที่ summation value หรือจะเลือกเพศลงมาที่ summation value ก็ได้เหมือนกันนะคะ ในที่นี้ก็ได้ออกมาแล้วใช่ไหมคะ มี A อยู่ หกสิบแปด คนแบ่งเป็นชายเท่านี้หญิงเท่านี้ มี B อยู่ ยี่สิบ คนเป็นชายเท่านี้เป็นหญิงเท่านี้นะคะ ทีนี้จะสังเกตว่าการเรียงลำดับของเขาไม่โอเคใช่ไหม A แล้วมันควรจะเป็น B บวกก่อน B ใช่ไหมคะ เราก็สามารถจัดลำดับให้มันได้นะคะ โดยการคลิกเลือกแถว B บวก จากนั้นเลื่อนลูกเลื่อน เมาส์นะคะ มาให้เป็นรูปลักษณะเป็น ลูกศรสี่แฉกแบบนี้ แล้วก็คลิกลากขึ้นไปเหนือ B ค่ะ ทำนองเดียวกันนะคะกับ C บวกนะคะ เราก็เลื่อนลงมาให้เป็นเครื่องหมายลูกศรสี่แฉก แล้วก็ลากขึ้นไปเหนือ C บวก จากนั้น Copy ข้อมูลตรงนี้ไปสร้างเป็นตารางสองทางของเราเมื่อกี้ได้แล้วนะคะ วางค่าออกมานะคะ จากนั้น Copy ตัวนี้ ขึ้นไปใส่ข้างบน อ่ะโอเค จากนั้นตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นรวมนะคะ อันนี้ไม่ใช่แล้วลบทิ้งไป โอเคกลับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่าเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะ เราก็สามารถสร้างตารางสองทางนะคะ สรุป นะคะ จำแนกนักศึกษานะคะ ตามคณะกับเพศ จำแนกนักศึกษาตามเกรดกับเพศ คราวนี้มาถึง advance ขึ้นไปอีกนิดนึง อยากได้แบบนี้ค่ะ อยากได้ตารางหลายทาง เอาละ อยากให้มันวุ่นวายขึ้น ในแต่ละคณะวิชานะคะ แยกเป็นเกรด จากเกรดยังไม่พอ ขอแยกเป็นชายหญิงด้วย มีคณะวิชา มีเกรด แล้วขอแยกชายหญิงด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางหลายทาง คือมีข้อมูลมากกว่าสองทางแล้ว เราก็มาที่sheet Pivot Table เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะเราต้องการให้แถวนะคะ ต้องการให้แถวเปลี่ยนเป็นคณะวิชา เอาลากคณะวิชาลงมานะคะ และตรงคอลัมน์ก็จะมีเพศกับเกรด เห็นไหมคะ เอาลากเกรดลงมานะคะ ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะแยกชายว่ามีเกรดเท่าไหร่ มีหญิงเท่าไหร่ เราอยากได้ว่าเราลำดับของเราลองดูนะคะ เมื่อกี้ลำดับของเราอยากได้แบบนี้นะ เราอยากได้เกรดแล้วก็ชายหญิง เกรดแล้วก็ชายหญิง แต่ตอนนี้มันเป็นชายหญิงแล้วก็ตามด้วยเกรด เพราะนั้นอันนี้เราจะลากขึ้นไปข้างบนนะคะ ให้อยู่เหนือ อ่า ได้แล้วเห็นไหมคะ เกรด A ชายหญิง เกรด B บวกชายหญิงนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการนับนะคะ เอาเกรดลงมาก็ได้ค่ะ ลากเกรดลงมาช่อง summation value เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมคะ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ copy ตารางนี้ copy ตารางนี้ มาสร้างเป็นตารางหลายทางของเราตรงนี้ วางค่าแบบ value นะคะ ดูให้ดีนะคะ มันมี A total ซึ่งเราไม่เอานะคะ เรามี B total เราไม่เอา เรามี C total เราไม่เอาเห็นไหมคะ เรามี D บวก total เรามี F total ตรงนี้เราไม่เอานะคะ เราจะเอาแค่ว่าแต่ละคณะมีอะไรบ้างนะคะ เพราะนั้นเอาคณะไปใส่เนาะเอาคณะมาใส่ เอาชายหญิง ชายหญิงมาใส่นะคะ เกรด A เอาชายหญิงเกรด B นะคะ ลากมาใส่เลยนะคะ ชายหญิงเกรด B ลากมาใส่โหลด นี่ชายหญิงเกรด C บวก ดูดีๆนะคะ ลากลากให้ถูกช่องนะ อันนี้เราไม่ใช้เนาะ เดี๋ยวหลง ลบไปก่อน แล้วก็ชายหญิงเกรด C เอาลากมาใส่ โอ้ ง่ายมากนะคะ ชายหญิงเกรด D บวกนี่เราไปทำรายงานนี่สบายๆเลยใช้ Pivot Table นะคะ แล้วก็ชายหญิงที่เป็น F เนาะมาใส่เสร็จเรียบร้อย รวมล่ะเอารวมมาใส่เลย ปั๊บ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วลบทิ้งนะคะ จากนั้นก็ตกแต่งตารางของเราให้สวยงามเรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะทีนี้ตรงไหนที่ไม่มีข้อมูลเราอยากจะใส่ศูนย์นะคะ ตรงนี้ไม่มีข้อมูลข้อตรงนี้ใช่ไหมคะ ไม่มีข้อมูลใส่ศูนย์ก็กดศูนย์ control enter อ่าเสร็จสิ้นเรียบร้อย อันนี้ไม่เกี่ยวอ่าเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือการใช้ Pivot Table ในการนับจำนวนนะคะ เพื่อสร้างเป็นตารางทางเดียว ตารางสองทาง แล้วก็ตารางหลายทางนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนอีกเช่นกันนะคะสำหรับเรื่องของ Pivot Table จริง ๆ มันมีอีกเยอะนะคะ แต่อันนี้เราพูดถึงเรื่องแค่การนับจำนวนแบบง่าย ๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้งานเบื้องต้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ